ครับผมสำหรับเครื่องปรุงวันนี้ครับอ่า อันนี้คือบะเขือเปาะคือบะเขือพลอยบ้านเฮาเนี่ยเนาะอ่าอันนี้กะทิสองกษัตริย์เลยเนี่ยวันนี้นะพอมันล้ำขนาดนักนะใบโหระพาครับนี่นะ อ่าใบโหระพานี่มันหอมเนาะ แล้วก็อันนี้บะทั่วฟักยาวครับนี่ไม่ได้ซอยนะครับเนาะอันนี้เดี๋ยวเขาเป็นกระเทียมกระเทียมเมืองเขาเนี่ยนี่นะเพราะว่าหอมขาวนะครับเนาะอันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเอาซอยซอยย่อยย่อยซะหน่อยเป็นบลุ่มกุ้มกำเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาทำเป็นน้ำพริกน้ำปลาอ่าอันนี้เป็นน้ำตาลอ่าน้ำตาลที่เขาจะเอาใส่ใน ที่แกงเผ็ดปลาดุกเขาเนี่ยครับเนาะอันนี้เป็นน้ำพริกสำเร็จรูปครับเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็จะเอาคั่วเนาะครับเนาะแล้วมีพริกนี่เดี๋ยวเขาจะเอา อ่าไป ทำเป็นน้ำจิ้มครับเนาะ มะนาวครับเนาะ น้ำปลา รสดีผงชูรสแล้วก็ไฮไลท์ของเขาจะมาได้ปุ๊บคือปลาดุกครับ <laughs> ปลาดุกตัวนี้นี่อืมซับมาเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าถ้าเขาจะมาคั่วนี่มันก็อย่างว่านะข้าวบื้อข้าวบื้ออ่ะคือเป็นเนี่ยมาจูการเลยกันครับเนาะ อ่าต่อไปครับเดี๋ยวเขาจะได้เอา อ่า พริกเขาเนี่ยไปคั่วครับเนาะเดี๋ยวรอพอต่อต่อไปครับเนาะครับผม ปุ๊บน้ำพริกก็หอมแล้วครับบัดเดี๋ยวนี้นะอ่ามาต่อไปเป็น เอากะทิแล้วครับบัดเดี๋ยวนี้ พ่อผมปลากะทิเรียบร้อยแล้วครับนี่อ่า ปาดปุ๊บ อันนี้นี่เขาจะเอากะทิลงไปพัดเลยมันก็ครับเชฟ
ครับลงพัดเลยครับ
อ่ากะพัดลงพัดวับนี่โอ้ล่ะควันออกกุย <coughs> ว่าตื่นความอร่อยมันอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตัวน่ะ ถ้าบะจามนี่ถึงว่าบัดถึงละเครื่องนะมาเขาเปิดเอากะทิเขาลงคั่ว อ่าครับ รอมันแตกมันแหละเชฟแหละ
ครับรอมันแตกมันรอมันเข้ากันนะครับเนาะ
ครับล้อมแตกอ่าครับผมฮันก็ เอาละก้นบดบดบดเดี๋ยวมันจะบดบดแล้วนะแล้วก็แก๊สเป็นแห้งเฮ้ย ครับ มา นี่เอามันก้นนะครับอ่าเนี่ยเป็นกรรมวิธีที่ของแต้แล้วครับเพราะว่าคลิปเฮาวิดีโอเฮานี่มีการตัดต่อครับเนาะเฮาทำเป็นเลียวไทม์ไปเลยครับมันมี มันมีการย่อมแมวอีเนาะเพิ่นว่าเนาะถ้าเอาซื้อรถเพิ่นว่ามีการย่อมแมวอีเนาะ <laughs> อันนี้เขาก็ว่าเออเออบ่มีเพิ่นว่าจะได้มีสตันอีเนาะ <laughs> ครับอ่าขั้นต่อไปครับมาอ่ากับนี่เพิ่นว่า จะเอาบะทัวใส่ก่อนจ้าก็ว่าจะได้คือมัน นั่นก่อนนี่นะเอาจะซอยบะทัวครับเดี๋ยวนี้
เนอะ
อ่าอ่า
กำกัน
ครับล่างล่างเคียงให้กำว่ากะทิตกใส่หั่นน้อยเดี๋ยวได้เลยมันจะมัน <laughs> อ่ามาครับผมอ่าครับผม มา เชฟซอยเอาเนี่ยถ้าจะเอาดีทีก็ตั้งแต่ไปเฮียนเกษตรมานี่บทีก็ <laughs> อ่าครับซอย ชุบมาครับเนี่ย เนี่ยครับนี่ครัวบ้านๆของเขาของจริงครับนี่นะอ่าครับอืมเชฟของเขา อ อ่า เมื่อนั้นเนี่ยเปิ้นจะอยู่บ้านเตือนนะครับนี่เปิ้นโทรมาหานี่ครับเนาะเออวันนี้เปิ้นมีเมนูเด็ดอีเนี่ยเออเมื่อนั้นเนี่ยเปิ้นมาหาเตือครับนี่นะ อืมครับ เฮาเนี่ยมาหาเปิ้นเปิ้นเชื่อ <laughs> เปิ้นห้องมาหานะครับเนาะเออเอาครับมาซอย ซอยปุ๊บอ่านี่สูตรเปิ้นเนาะเปิ้นจะซอยทีน้อยหนึ่งนี่กะอ่าครับ อ่ามาพอวิธีการทำของเปิ้นต่อไปนะครับเนาะ มาเปิ้นอย่างเงี้ยจะได้ครับอ่าเหงื่อกะย่อยปิดปิดเชฟเขาจะเลี้ยงผีเขียงก็สักหน่อยก็ดีจ้าว่าจะได้จ้า
โอ้เข้าท่าอยู่นะ
เออก็ได้เราไปทอมาสักกำลอยนะ <laughs> แล้วเนี่ยเปิ้นว่าเออโอ้เริ่มแตกมันแล้วกันนี่ฮะเชฟ
เริ่มละเริ่มละ
อ่าเริ่มแตกมันแล้วครับเดี๋ยวนี้นะ อืม ครับผมอ่าเดี๋ยวเขารอพอสักกำนะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะขั้นตอนต่อไปครับ เอาละครับเดี๋ยวนี้ขอเลี้ยงผีเขียงกำเด้อครับท่านผู้ชม นี่ นี่เลี้ยงผีเขียงเห็นเล็กเห็นน้อยนะครับเนาะไอ้หลานเบาครับนี่นะ เมนูเด็ดวันนี้นี่โชว์ฝีมือเนี่ย เนี่ยหน้าบ่อนล้ำก็ดึงกินดึงวันนี่เนาะ เพราะว่ากำครับ เออ เหมาะบันได ไม่น่าคิดพอเอาเตอมันดึงกำเข้าลงเหมาะขันดัดใดนะนะ
เอาแล้วเนาะ
อ่า
เครื่องปรุงไปแล้วนะ
อ่าเนี่ยเครื่องปรุงไปแล้วครับนี่นะ เออ เอาละครับเดี๋ยวนี้นะเชฟเป็นว่านี่ใกล้จะเอาน้ำใส่จะปรุงแล้วครับเดี๋ยวนี้นั่นอันนี้น้ำที่ว่ามันได้มาจากที่มันล่างสองล่างอย่างมันจะนั่นน้อยแล้วเนาะอ่าน้ำใส่ละโบ๊บเนี่ยเด้อเด้อ อ่ารอมันเดือดสบุนสบุนสกำก่อนเนาะครับเนาะอ่า signature ของเขาก็คือเอ่อไอ้ดุกนะเขาจะใส่กำลูนบนนะครับเดี๋ยวนี้นะอ่านี่มันโกนอ่านี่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 เชฟของแต้แล้วครับเดดาเลยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยธรรมดาแหละคนเขานะครับเนี่ย อ่าวันนี้นะครับเนาะรอที่ตามตอนต่อไปนะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวนี้เขาก็ได้ซอยเรียบร้อยแล้วครับเนาะเดี๋ยวนี้นะบะเขือเขาครับเนาะบะเขือเปาะของเขาเนี่ยครับเนาะอ่าซอยมันเป็นซีนะเป็นว่าซอยซีนะมันจะจับปากจับเหมาะขนาดนี้เนี่ยเข้าปากกันหวานจ้วกกันเป็นว่านะครับเนาะที่ข้างหันที่เขียวๆโหระพาเอาใส่ก็เหมือนได้ม้วนเนี่ยเขาจะพอบนกำนะครับเนาะสูตรเด็ดเปิ้ลเนี่ยโหระพานี่มัน <laughs> สวัสดีให้จัดเมนู ไอ้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสวัสดีจ้าเนาะหันโหระพามันงามล่อมเนี่ย <laughs> เออสวัสดีลองพอสักกำกันนะครับเนาะอืมทีนี้ก็จะเด็ดแล้วครับเนี่ยนี่เป็นเครื่องเคียงครับเนาะนี่เขารอน้ำเดือดนี่นะ ช่วงที่รอน้ำเดือดเนี่ยครับเขาจะต้องมาเตรียมของพวกนี้ที่บนเขียงนั่นก็คือ อ่าถั่วฟักยาวครับเนาะอ่ามา พอรอบเป็นว่ารสเด็ดแตกกอยเนี่ยที่ข้ามได้คือผงอร่อยก็นั่นแหละนะรสผงผงรส เดี๋ยวเรารอพอตอนต่อไปครับเนาะว่าเปิ่นจะเงี้ยจะได้กามครับเนาะมาบัดทัวครับบัดเดี๋ยวนี้เปิ่นจะเอาลงแล้วครับบัดเดี๋ยวนะอ่า ปึ๊บเนี่ยครับนี่เนี่ยลงไว้เพราะมันนี่มันเป็นของแข็งนะเชฟแหละ
ของมันแข็งครับมัน
อ่าของแข็งมันจะต้องใช้เวลาน้อยนะครับเนาะ
ใช้เวลาหน่อย
ครับผม มา
โอเคครับก็รอก่อนเนาะ
อ่าครับเดี๋ยวรอกำเนาะครับเนาะ รอมันมันเปื่อยสักหน่อยครับเนาะเชฟเป็นว่านะ <laughs> เอาเชฟเป็นว่าครับมา เอาละครับเดี๋ยวนี้น้ำเดือดบดบดบดแล้วครับเดี๋ยวนี้นะครับเนาะอ่าเดี๋ยวนี้เขาจะปรุงน้ำให้ก่อนเดี๋ยวนี้ครับเนาะ
น้ำเนาะ
อ่าปรุงน้ำใส่ครับเชฟเดี๋ยวนี้
นี่ก็เป็นผงนัวนะครับเนาะ
อ่าชูรสอ่า
มักน้อย
อ่า
ใส่น้อยแสบน้อยสลายแสบหลายเนาะ
อ่า <laughs> เออมาเอาไว้ครับละอ่านี่คือ
อันนี้ก็เป็นรสดีนะครับเนาะ
อ่าผงปรุงรสครับผม
ปรุงรส
อ่าผงปรุงรสเข้าไปอ่าเอาถ้าใส่หลายครับอ่าเอาหมอเหมาะอ่า
งามครับเนาะ
ครับอ่าเหมาะเหมาะงามครับอ่าพอเครื่องปรุงบดเตอะมา
โอเค อันนี้ก็เป็น
อ่ามา
อันนี้ก็ฝาน้ำเออน้ำฝานะครับเนาะ
อ่า <laughs> แล้วมาเพิ่มความหอมล่ะเพิ่มความหอมครับอ่า เพิ่มความหอมเมื่อกี้เขาไม่ได้ใส่เกลือเสียงซักอย่างครับเนาะอ่าครับอ่า
โอเคนะครับเนาะ
จวบเอาไป
คนเข้ากันน้อย
กวน นี่ครับผมน้ำเดือดบดบดอะไรกี้นะนะครับมันกวน ให้ท่านผู้ชมครับ ได้สาบกินนะมันถึงหอมน้ำปลาหอมพริกแกงครับเนาะ เออหอมเดือดบดบดบดครับนี่อ่ามา อ่าเครื่องปรุงตอนต่อไปครับผม
ๆเขาก็จิ้มกันเนาะ
อ่าชิมอ่าเชฟชิมดูอ่าครับผมอ่า อ่าชิมนะครับอ่าครับ มา จะใส่ปากเลยก็จะว่าเนาะฮ้อน
อีก่าเหมาะขนาด
<laughs> ยืมคอนเทนต์เหมือนมาแล้วเลยนะมาถึงมาแหละจับก่อนดิจับเนาะครับเนาะอ่า
จับครับจับ
จับโอเคครับผมเพราะว่าเครื่องเปิดกับนั่นมันแล้วครับเนาะจับแล้วครับอ่าขั้นตอนต่อไปของเฮาครับนี่
เอากะ
น้ำเดือดละอ่า signature ของเฮาครับ
ฝานะครับเนาะ
นี่ครับปางเฮาปุ๊บนะ อ่า ไปอ่าใส่แล้วเปิ่นจะฮือกวนก็บอกกวนละเนาะเดี๋ยวมันจะขาวกะเปิ่นว่ากันจะได้
คนบอกคนนะครับมันจะขาวมันจะ
อ่า
ทำย่างจีนมันจะแหลวนะครับเนาะ
อ่าครับผมอันอ่า
อ่าใส่ลงไป
อ่าลงไปครับผมอ่า ครับผมอ่าครับผมปุ๊บ
โอเค พักไว้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะปิดฝาหม้อไว้ก่อนเนาะ
เอาพักไปก่อน อ่าตืดฝาหม้อคำปุ๊บมาโอเคครับเดี๋ยวพอกันตอนต่อไปครับเนาะ
อ่า
ครับผมเดี๋ยวนี้ระหว่างรอที่อ่าน้ำเดือดครับเนาะเฮาป่าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนางเอกสาวเฮาครับสวัสดีครับนางเอกสาวครับอ่า นี่เฮาเองพอจากสปปลาวครับเดี๋ยวนี้เปิดมาซอยเนี่ยน้ำพริกน้ำป่าครับเดี๋ยวนี้นะซอยถึงหอมกระเทียมเปิ้นฮ้องว่ากระเทียม เมืองเขาเนี่ย <laughs> เรียกหอมหอมขาวนะครับเนาะเออว่าอูไทยนี่บ่ไข่จางเนาะ <laughs> ครับผมอ่าในสาวเขาเป็นกับซอยนะครับเนาะอ่าซอยเผื่อจะทำพริกน้ำปลาครับเนาะระหว่างที่เปิดซอยเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปพอ เข้ากำข้าวเจ้าของเขาเนี่ยมาเดี๋ยวกันเนอครับครับผมระหว่างที่เขารอซอยพริกน้ำปลาครับเขาเปิดพอข้าวเจ้าที่เขาเนี่ยครับเนาะ เด้อไอออกกุยกุยมันจะผู้ชมครับนี่เขาจะเอาไปกินกับ อ่าแกงเผ็ด ปลาดุกครับเนาะมันต้องข้าวเจ้ามันถึงจะปึงครับเนาะเดี๋ยวกันเนออ้าวมาเดี๋ยวเขาไปติดตาม ที่เปิดทำน้ำพริกน้ำปลาต่อครับครับผมระหว่างที่ผมไปพอเข้ามาเปิดปรุงเรียบร้อยแล้วพอละกวนขลักขลักแล้วพอละเอาในเอกสาวลองวันล่อแต่กี้ใส่อย่างพองก็บอกมาบอกเปิ่นเราบอกท่านผู้ชมไปกำเด้อมา
มีพริก
อ่า ครับผม
แล้วก็หอมขาวเจ้าแล้วก็
อ่า
มีมะนาวมีน้ำปลา
อ่า อ่า
น้ำตาลทรายเจ้า
ครับผม
ทรายแดงหรือทรายขาวก็ได้นะเจ้าแล้วก็
ครับ
ผงอร่อยนิดหน่อยเจ้า
<laughs> อ่า
แล้วน้ำอุ่นเติมนิดหน่อยเจ้า
ครับผมอ่ามาลองได้เอกสารลองจิ้มมาลองมันจะล้ำอย่างที่เป็นว่าก็จ้าเอ๋เนาะลองจิ้มมาลองเนาะจิ้มพอปุ๊บอ่า อ่า
ล้ำเจ้า
เออโอเคนะครับเนาะอ่าขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเขาก็พร้อมกันเนาะเดี๋ยวนี้น้ำน้ำที่เขา ไอ้หม้อเขาเนี่ยเดี๋ยวผมขอเปิดพอกำเนาะมันเดือดบดบดบดปัดพอเด้อหอมมันเดือดเด้อ เชฟครับเดี๋ยวนี้อาจจะได้ละก้าเชฟเดี๋ยวนี้พอมันเดือดแล้วเสียโบชาบุญเนี่ยเดี๋ยวนะเออเชฟลองเรา
ผมปอปากครับเนาะ
อ่าเราพอป่ากันละแล้วถ้ามันก็ต้องใส่ป่าแล้วลองจิ้มพอล่อมันจะล้ำมันได้นะเดี๋ยวนี้นะ
โอเคปากสุกแล้ว
อ่าครับผม อ่า อ่าแล้วอ่าชิมครับเชฟไปจะชิมแล้วเดี๋ยวนี้นะ อ่าครัวหลังบ้านของเขาครับอ่าแบบเมืองเมืองนะครับไม่มีการตัดต่อครับอ่า อาจจะมีตะกุกตะกักเล็กน้อยๆครับเนาะแต่เขาไม่ได้มีการตัดต่อครับ
โอเคแล้วครับผม
โอเคละครับนี่เปิ้นว่าอ่ามา
ตอนนี้เขาก็ ขั้นตอนใส่
เนี่ย
ตอนสุดท้ายนะครับเนาะ
อ่านี่ว่าเออจะหอมจะยังได้อยู่ที่นี่ละก้าเนาะเชฟเนาะ
อยู่ที่เนี้ยครับอ่า
น่าใส่แล้วครับนี่เดี๋ยวนี้
ไปใส่เสร็จแล้วครับ
อ่าครับใส่ครับ
ปิดไฟนะครับเนาะ
อ่าถ้ามันเหมือนมันจะจะได้ครับมันจะแหลวเหี่ยเนาะ
ครับมันจะแล้วจะเละมันจะ
มันจะหอมครับอ่าดับไฟครับดับแกละไฟเริ่มวัดมันกับเดือดแล้วครับอ่ามาหอดนี่
อ่านะครับเนาะ
จบจบจบเนี่ยครับอ่ามา โอเค มาโกนเจ็บโกนนี่เนี่ยเนี่ยโกนนักก็บ่ได้มันจะแหลวแล้วครับเนาะ มาเดี๋ยวเขากนเรียบร้อยแล้วปุ๊บเดี๋ยวเขามาตั้งโต๊ะชิมครับผม อ่าหลังจากที่เดือดสปูสปูแล้วได้กินแล้วครับบ่เดี๋ยวนี้มาตักครับเชฟ ตักอ่าตักครับมาตักใส่ถ้วยละมา
ครับ
ตักใส่ถ้วยแล้วครับ อ่า เราจะลอง จิ้มกันพอแล้วครับนี่นะ อ่าดับไฟได้ละก้านะเดี๋ยวมันมันจะ
โอเคครับผม
อ่าพิษปุ๊ดหัวปุ๊ดเรียบร้อยปั๊บมาครับมา อ่าครับมานางเอกสาวครับตักเข้าครับผมเอ้นี่ข้าวเจ้าเดี๋ยวผมพอตะกี้นะอ่ามาตักเข้าเลยครับนี่ ควันออกกุยกุยอ่ะเออ อ้าว อ่าครับผม อ่าอ่า ครับ
จัดมา
อ่าอาจารย์เมืองเมืองนะ อ่าโอเคครับผมมาอ่า ครับมาเดี๋ยวเราลองมาจิ้มกันพอนะครับเนาะครับมาครับนี่เขาก็จะมาจิ้มกันแล้วครับครับนี่มาก็ได้จิ้มกันเดี๋ยวขอดึงกำเข้ากำนะครับนี่ มาดึงเข้ากำนะ มาดึงมา ลองงามให้น้อยอ่าอู้บอกละ ตันอยู่ในคอเนี่ยฮะมันอยู่มือไปอย่างมาลองจิ้มพอละเชฟลองจิ้มพอละ ตักจิ้มพอละครับมา
ลองลองพอ
อ่ามาเดี๋ยวผมตักให้เชฟจิ้มพอก่อนเนาะ นี่เอามาตักให้เชฟจิ้มดูก่อนอ่ามา
เราก็จะมีนี่ด้วยเนาะ
ครับอ่านี่นี่นี่เป็น signature เลยครับนี่อ่า อ่าครับมา อ่าเชฟลองจิ้มพอก่อนเนาะ อืมเอามา
อืม
ข้าวสวยงามๆครับนี่นี่ข้าวเขา ทำเองครับไม่ได้ไปซื้อไปหาไปครับเนาะทำเองอ่า
ทำเอง ทำเองปลูกเองครับผม
ครับทำเองปลูกเองครับ
นี่นะครับ
นะครับอ่ามาลองพอ อืม
อืม เหมาะครับ
ละมุนลิ้นก็
อืมละมุนลิ้นดีขนาด
<laughs> มัน มากครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองจี้มากันนะผมยังอยู่บนวัดแต่กันใช่เนาะมามาครับ เปิดเปิดวัดสิ่งนี้เจอของเปิดอยู่ที่น้ำ พริกน้ำปลาบนนี้เดี๋ยวผมลองอ่าลองเอากันนอก ลาดไปเลยครับนี่ลาดลงไปนะครับเนาะ นี่นะ โอ้ปลาดุกก็นุ่มครับเนาะ ปลาดุกนุ่มมากเลยครับมาลองจิ้มพอก่อนนะครับเนาะ เอาวัวเอากุยๆเป่ากำเด้อ อืม มากครับอืมเปิ้ลเหมือนว่าแต่ เปิ้ลเหมือนว่าเป็นเมนูที่แต่นะเปิ้ลเยี่ยมมาก วันนี้ครัวหลังบ้านก็อาศัยเปิ้ลกำเด้อวันนี้นะ ลำแต่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว นี่นี่นี่ครับหน้าเขาโฮดนี่เนาะโฮดโฮดนี่กำ วุบมาเชฟเชฟเชฟลองอ่าลอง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 นะ
ครับผม อืมกำนะครับเนาะ
อืม อ่าลองเชฟพอแล้วอืมเอาสามสมคำลำลือไปสักคำละได้ว่าไปสักปานละไอ้ไอ้แง่เริ่มทำงานอ่ะ
น่ะ
อ่ามาครับ
มันหม้อขนาดครับผม
ไอ้
อืมอ
ว่านี่เชฟ
ืม
นี่อะไรแบบมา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 เดี๋ยวมันจะว่าล้ำหมดแต่นะผมนี่อืม ว่าผมว่าล้ำหมดแต่มา นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับ นี่มา โอ้ไอออกกุยกุยขอเป่ากำเดินมันเข้าปากแล้วมันจะลวกปาก อืม เข้าไปกัดใส่กระเทียมใส่พริกแล้วก็มามาเจอกับความหวานความมันของ กะทิ สุดยอดเลยครับ เปิ้งว่าเมนูเด็ดเลยครับเนาะ เขาไปกินไปยาวๆครับหน่อยนะ ให้ไปที่ผมยาวกันไปครับเนาะถ้าจะได้ ชอบเป็นเรื่องนี้ขอให้ ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องครัวหลังบ้านอาหารเมืองเมืองของเฮานะครับ เขาต้องอนุรักษ์ไว้นะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องอนุรักษ์ของเขาเป็นเมืองเมืองเขาไว้ปุ๊บ อ่าเมนูต่อไปวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่าง เราติดตามกันต่อไปครับสวัสดีครับ